ค่ะชุดนี้เป็นหมอนทองนะคะ สูงประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะคะ จนถึง หนึ่งเมตรกว่ากันเลยนะคะ ชุดนี้เราเลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เรากำลังคัดต้นเพื่อที่จะแพ็คลงกล่องให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ เป็นชุดที่เอกำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ยังเหลือมากอยู่นะคะ หมอนทองชุดนี้ เลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลำต้นแข็งอวบใหญ่มากนะคะ ยังมีมากอยู่นะคะ แล้วก็เป็นกระโดง สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะคะ คัดออกจากตรงนี้เลย แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ เลี้ยงแดดเหมือนกันละค่ะ เราไม่ได้มุงสแลนพรางแสงเลยนะคะ ตรงนี้ ออกจากผ้าสแลนก็คือช่วงช่วงที่เราอนุบาลช่วงแรกนะคะ เราจะเลี้ยงใต้ผ้าสแลนแล้วก็ตอนนี้เราเอามาเลี้ยงกลางแดด ก่อนจะส่งให้ให้กับลูกค้าก็หลายเดือนอยู่นะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ต้นอวบเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นแข็งมากนะคะ อวบใหญ่มากนะคะ โคนอวบ ต้นแข็งแรงพร้อมปลูกมากๆค่ะ นะคะ สวยมากนะคะ กระโดงคือ แตกกระโดง รอบต้นแล้วนะคะ คัดส่งกันแบบ สวยๆกันเลยนะคะ ทุกต้น นะคะ ปลายยอดอวบๆตุมๆแบบนี้เลยนะคะกำลังจะแตกยอด นี่ค่ะ ยอดเดินทุกต้นนะคะ ชุดนี้ที่เราคัดออกมาแล้วนะคะ เตรียมลงกล่อง ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้เป็น ทุเรียนพื้นบ้านนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เสียบยอด ส่วนชุดนี้เป็นเสียบยอดหมอนทองแล้วนะคะ